สวัสดีทุกท่านครับ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะครับ ที่พูดถึงเรื่องของหินลับมีดนะครับ ที่ใช้ลับเสื้อสูบฝาสูบ แก้ไขปัญหาในกรณีเสื้อสูบฝาสูบโก่งงอนะครับทุกท่าน จากคอมเมนต์ที่ทุกท่านได้เห็นนะครับ คอมเมนต์นี้เขาบอกมาว่าเขาไปทำการซื้อเสื้อสูบของรถยนต์มานะครับ แล้วนะครับมันมีอาการรั่วอันเนื่องมาจากร่องรอยของการใช้หินลับมีด ลับ เพื่อแก้ไขปัญหาเสื้อสูบฝาสูบโก่งงอนะครับทุกท่าน ทีนี้ผมก็มาขออนุญาตทำการตอบคอมเมนต์นี้ให้ดูเป็นแนวทาง ให้ดูนะครับเป็นความรู้ท่านจะได้รู้นะ ให้เพื่อนๆพี่น้อง เอฟ ซี ดูดีๆนะ ดูดีๆนะ เสื้อสูบฝาสูบนะ ดูดีๆดูดีๆดูดีๆ เสื้อสูบใหม่นะ อันนี้เป็นเสื้อสูบ standard ของแท้เบิกศูนย์เลยนะ อ่าของแท้ติดรถนะ เป็นเสื้อสูบของแท้ติดรถที่เราเปลี่ยนออกให้เราดูดีๆ ดูดีๆ เบิกคักๆลายเส้นขนาดนี้ ลายเส้นขนาดนี้ น้ำมันยังไม่รั่วกำลังอัดยังไม่รั่ว นะครับ ใครก็ตามที่เคยซ่อมรถยนต์จะรู้ว่าเสื้อสูบมากับรถยนต์มันจะเป็นลายแบบนี้ มันจะเป็นลายมีดกลึงแบบนี้เลยนะนี่นี่นี่มันจะเป็นลายมีดกลึงแบบนี้ นะครับนี่เป็นเส้นเป็นเส้นเห็นไหมเนี่ยอ่าซูมไม่ดูได้อ่าไม่ซูมก็ได้เห็นเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นลายเป็นเส้นแบบนี้ทำไมมันไม่รั่วล่ะ นะครับทำไมมันไม่รั่วนะครับ อ่าคิดกันไหมคิดออกกันไหมทำไมมันไม่รั่วนะครับ แล้วทีนี้การที่ใช้หินลับมีด นะอันนี้จะลับให้ดูเลยนะ ผมจะใช้หินลับมีดลับให้ดูแล้วมาดูกันว่า หินลับมีดนะครับ มันจะทำให้ เสื้อสูบสึกหรอลงไปเป็นมิลไหม นะครับ มันจะทำให้เสื้อสูบสึกหรอลงไปเป็นมิลไหมอันนี้ขัดให้ดูนะเสื้อสูบตามนี้นะครับทุกท่านอ่าอันนี้ขัดให้ดูเลยนะ อันนี้ไม่ได้รีนะ ขัดเร็วๆเฉยๆ อ่ะมาดูครับร่องรอยของการขัดครับ ลงไหมลงเป็นมิลไหมมันสึกหรอเป็นมิลหรือเปล่า งั้นเป็นลายเส้นไหม กับการที่เราใช้หินลับมีดลับนะครับ มันเป็นเส้นลึกไหม นะถ้าเปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบกันกับรอยเนี่ย นะครับเห็นไหมตัวนี้หินลับมีดลับเนี่ยเงา ตัวนี้เป็นรอยปาดมาจากโรงงานนะครับ อ่ามันเป็นรอยปาดมาจากโรงงานเราก็เห็นกันอยู่นะครับทุกท่าน เนี่ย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 รอยปาดมาจากโรงงานกับรอยเราขัดเห็นไหม แล้วที่บอกมาว่า รอยหินลับมีด ที่อยู่บนเสือสูบนะครับ ถึงขั้นต้องถึงขั้นต้องเอาไปให้โรงกลึงปาดเนี่ยจริงๆแล้ว รอยตรงนั้นไม่ได้เกิดมาจากหินลับมีดรอยตรงนั้นมันเกิดมาจาก ตอนที่เขาทำการถอดเอาเพลาข้อเหวี่ยงออกมันวางแบบนี้ วางแบบนี้แล้วลูกน้องมันจับถูไว้แบบแบบนี้กับพื้นนะครับมันไม่ใช่รอยหินลับมีด นะครับแล้วทีนี้ ไอ้รอยพวกนี้ถามว่ามันลงลึกไหมมันลงไม่ลึกหรอกมันไม่ทำให้รั่วด้วย แต่ปัญหาที่ลงกลึงต้องปาดเสือสูบลงจนหัวลูกสูบโผล่ มันเกิดมาจากเขาปาดให้หมดรอยโก่งงอ เพราะว่าถ้าเสือสูบโก่งเนี่ยมันโก่งเป็นมิล เนี่ยเป็นมิลสองมิลเลยนะครับแล้วทีนี้เรื่องของลูกสูบโผล่รถยนต์หลายๆรุ่นหัวลูกสูบโผล่ขึ้นมาเลยจากโรงงานหัวลูกสูบโผล่ขึ้นมาเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับทุกท่าน นะดังนั้นนะครับการใช้หินลับมีดไม่เกี่ยวกันกับเสือสูบเป็นรอยแล้วก็เสือสูบรั่ว นะครับอันเนื่องมาจากรอยของการขัดเนี่ยนะครับ ดูยังไงยังไงนะครับมันก็ไม่มีร่องรอยของการขัดนะครับเนี่ยเห็นไหมนั้นเป็นรอยรายละเอียดพอเราไปขัดกับกระดาษทรายรอยพวกนี้จะหายดังนั้นนะครับสำหรับท่านที่เม้นเข้ามาว่าเสือสูบนะครับเป็นรอยหินลับมีดท่านตัดประเด็นออกไปเลยมันไม่เกี่ยวกันนะครับกับหินลับมีด สาเหตุมันเกิดมาจากการถอดเพลาข้อเหวี่ยงมันวางเสือสูบลงแบบนี้แล้วมันถอดเพลาข้อเหวี่ยงนะครับของรถยนต์พอ ขันไปขันมาเวลาเราขันเนี่ยมันก็จะดึงบิดซ้ายบิดขวาเนี่ยนะครับกับพื้นปูนมันก็เลยเป็นรอยบาดนั่นเองนะครับในส่วนที่เขาปาดฝาสูบลงจนลูกสูบโผล่มันเกิดมาจากการปาดเพื่อให้มันเรียบอันเนื่องมาจากมันโก่งงอนะครับแน่นอนครับว่าร่องรอยของการขีดข่วนกับพื้นมันไม่ลึกถึงมิลแน่ๆถ้าเสือสูบของรถยนต์ เสือสูบของรถยนต์เนี่ยนะครับมีดกลึงแทบจะไม่เข้าเลยนะบอกไว้ก่อนนะครับแข็งมากๆเลยยิ่งเป็นเสือสูบอลูมิเนียมแข็งกว่าอันนี้เสือสูบอลูมิเนียมตัวนี้เป็นของไดอะซิลนะเสือสูบไดอะซิลนะ อ่าเสือสูบของรถยนต์ก็เหมือนกันกับไดอะซิลแข็งกว่าไดอะซิลด้วยซ้ำไปนะครับทุกท่านนะอ่ามีดกลึงแทบจะไม่เข้าเลยนะบอกไว้ก่อนการที่เจ้าหินลับมีดไปขัดให้เป็นรอยโอ้ย ไม่ต้องคิดครับไม่เข้าหินลับมีดขัดไม่เข้าครับ เอาละนะครับในคลิปนี้ก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก็เอาไปเป็นแนวทางก็แล้วกันสรุปให้ได้ว่าเสือสูบมากับรถมันเป็นรอยแบบนี้มันเป็นรอยเป็นเป็นลายเส้นเนี่ย นะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเป็นลายเส้นรอยมีดกลึงเลยเนี่ยนะครับเนี่ย ลายมากับรถเลย นะครับอันนี้พวกเงาเงาเนี่ยก็คือจุดที่เราทำการขัดนั่นเองนะด้วยหินลับมีด มันยังไม่เป็นรอยเส้นเลยนะครับดังนั้นก็ไปพิจารณาเอาผมทำคลิปมาตอบมาแนะนำให้ได้เพียงเท่านี้สวัสดีทุกท่านครับ